สวัสดีครับ วันนี้พามาชม โปสเตอร์ เจริญพร หลวงพ่อสืบ วัดสิงห์ จังหวัดนครปฐม หลวงพ่อสืบ เดิมท่านปฏิบัติราชการ เป็นตำรวจ จากนั้นท่านเบื่อ จึงได้ออกอุปสมบท ที่วัดท่าใน อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม โดยมีหลวงพ่อห่วงวัดท่าใน เป็นพระอุปัชฌาย์ และหลวงพ่อปิ่นวัดศรีสะทอง เป็นพระกรรมวาจารย์ หลวงพ่อม้วนวัดไทร เป็นพระอธิการ หลวงพ่อสืบ ท่านศึกษาธรรมและไสยเวท จากหลวงพ่อห่วง ซึ่งเป็นสหายธรรมกับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม และหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา เป็นเวลา1 ปีเต็ม จากนั้นท่านจึงลาสิกขาบท เพื่อรับราชการเป็นรั้วของชาติ ท่านได้ศึกษาโรงเรียนนายสิบ ทหารม้ายานเกราะรุ่น 5 จนประสบความสำเร็จ ด้วยความมุ่งมั่นและอดทน จนได้รับตำแหน่งสิบโท ท่านยังอยู่ระหว่างเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครองภายในประเทศ หลวงพ่อสืบรับใช้ราชการมานานพอสมควร จึงตัดสินใจลาออกจากทหาร โดยไม่ยึดติดในลาภยศ ซึ่งท่านอาจได้เลื่อนยศเป็นถึงพันโทหรือพันเอกในเวลานั้น ท่านจึงอุปสมบทอีกครั้ง ที่วัดไทรจังหวัดนครปฐม โดยมีหลวงพ่อม้วน เป็นพระอุปัชฌาย์ ปฏิบัติธรรมด้วยความเคร่งครัด จนแตกฉาน สอบนักธรรมตรี นักธรรมโท หลวงพ่อท่านยังมุ่งมั่น การศึกษาบาลี สามารถสอบนักธรรมเอกได้สำเร็จ และท่านได้ศึกษาวิชาอาคม ที่ท่านเรียนมาจากหลวงพ่อห่วงวัดท่าใน จนชำนาญ และท่านยังเรียนวิชาไสยเวท จากหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเต้าวัดเกาะวังไทร และได้วิชาเบี้ยแก้จากหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้ว ศึกษาวิชากับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุม จากนั้นท่านรับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสิงห์ สภาพวัดสิงห์ขณะนั้นรกร้าง ขาดการบูรณะ เป็นวัดอาถรรพ์ ซึ่งมีต้นโพธิ์กับต้นไทรกอดกัน ตามตำราโบราณเรียกว่าโพธิ์ปาราชิก ซึ่งทำให้เจ้าอาวาสวัดสิงห์หลายๆรูปมีอันเป็นไป จึงต้องส่งหลวงพ่อสืบไปปราบ ต้นตะเคียนกับต้นไทร เมื่อหลวงพ่อสืบไปจึงได้สร้างอุโบสถหลังใหม่ และท่านออกบิณฑบาตเมื่อผ่านต้นตะเคียนและต้นไทร ท่านจะหยุดสวดคาถาทุกวัน จนต้นตะเคียนและต้นไทรแห้งตายไปในที่สุด หลวงพ่อท่านได้รับตาตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลท่าพญา อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม วัตถุมงคลท่านโด่งดังเช่นตะกรุดคงกระพัน เมตตามหานิยม เสื้อยันต์ ผ้ายันต์ รูปหล่อ เหรียญ หนุมาน พระสมเด็จ เบี้ยแก้ ต่างมีประสบการณ์มากมาย มีผู้นำวัตถุมงคลท่านไปทดลองยิง ปรากฏว่าลูกโม่มีสภาพใหม่ พอสับไกปืนเท่านั้น ปืนระเบิดทันที หลวงพ่อท่านจึงได้สมญานามว่า สืบปืนเสีย ท่านมีเมตตาต่อลูกศิษย์ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ วัตถุมงคลท่านมีราคาไม่สูง น่าสะสมไว้ในอนาคต เป็นแผ่นโปสเตอร์นะครับ ขนาดบูชา ด้านบนจะเขียนว่าเจริญพร ผ่านการปลุกเสกจากหลวงพ่อสืบเรียบร้อยนะครับ สามารถนำมาติดบูชาตามบ้านเรือน หรือร้านค้าได้เลยนะครับ หลวงพ่อสืบวัดสิงห์ ฉายา สืบปืนเสียนะครับ วันนี้ก็พามาชมโปสเตอร์หลวงพ่อสืบวัดสิงห์ เพียงเท่านี้นะครับ